สวัสดีครับผมพบกับพี่พีกฤษณพัฒน์เมืองทาพี่พีคนดีคนดีคนเดิมเพิ่มเติมก็คือดีกว่าเดิมครับ วันนี้นะครับมานี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความรู้สึกของคนเราเนาะ นะครับบางคนถามมาว่า พี่พีครับ วันนี้จะมาพูดสองแบบแบบความรัก กับแบบชอบ ในความพื้นฐานการที่พวกหนูจะมีแฟนเนี่ย พวกหนูต้องหาคำตอบพวกหนูให้มันได้ หาให้มันพบนะครับ เหมือนพี่พีเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างพี่พีนะ พี่พีเนี่ยไม่เคยมีแฟนนะครับไม่เคยมีแฟน ไม่มีคนคุย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแซดสีชมพู สีแดงโอโบจิหัวใจอย่างนี้พี่พีก็ไม่เคยมีนะครับ แต่นะครับ เพราะเขาไม่ชอบพี่พีพี่พีก็ไม่ชอบเขาไหนกูไม่คบแม่มึงไงนะครับ ไม่คบไง ขี้ขานเบาน้ำ <laughs> นะครับ แต่ถามว่าพี่พีชอบผู้หญิงไหมพี่พีก็ชอบผู้หญิงนะครับแต่พี่พีเป็นคนเบื่อง่ายนะครับ วันนี้นะครับ ถามมามากเลยนะครับ จะตอบให้กันแล้วกันนะว่า ชีวิตนะครับ บางครั้งเนี่ย ถามตรงนี้ ตรงนี้ ถามมันให้ลึกๆถามมันให้ได้นะครับ ว่าบางครั้งผู้ดีได้ชอบมันไหมนะครับ หามันให้เจอนะครับ หามันให้เจอนะความรักนี่นะครับ ก็คือคนเราต้องรู้จักความหมายของมันนะครับ ไอ้พวกหนูไม่รู้จักความหมายของความรักมันก็ไปกันไม่ได้นะครับคำว่าความรักคือการให้ให้อะไรอ่ะ เอาให้ก็คือให้ทุกอย่างที่เป็นแห่งความรัก ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวใจนะครับ ความรักความห่วงใยและความผูกพันนี่เหรอครับคือว่า เรียกว่าความรัก ความรักคือคำนามนั่นแหละคำนามคำ พิเศษนี่แหละ ในทำไอ้พวกทำภาษาไทยเนาะ คำนามผสมด้วยคำพิเศษนี่แหละ อันนี้ก็เอาไปนะครับ ก็คือนะครับวันนี้สิ่งที่พี่พีพูดนะครับวันนี้ ทุกอย่างแหละนะ ไหนชอบนะชอบคือความออกมาจากความรู้สึกจากใจของเรานะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะพวกหนูเต็มใจทำไหมมันก็ออกมาจากใจของพวกหนูใช่ไหมล่ะเหมือนกันเลยนะความรักเหมือนกันนะครับ นั่นแหละ พวกหนูต้องหามันให้พบถามใจนะครับอย่าคิดจะปิดบังกับตัวเองอย่าคิด จะทำให้ใจของเรามีทุกข์นะครับมันบ่ดีนะครับ แล้วนะครับบางคนถามว่า อันสมมุติผมคบกับ ระหว่างมหาลัยกับมัธยม ผมต้องเลือกอะไรครับ หนูก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามัธยมเนี่ย มันก็คือโรงเรียนระดับโรงเรียนระดับเด็กๆในบรรดาม.ต้นนะครับคือวัยรุ่นม.ต้นแต่เข้ามหาลัยแล้วเขาว่า วัยรุ่นม.ปลายนะครับวัยรุ่นม.ต้น วัยรุ่นม.ต้นเนี่ยจะอยู่ประถมแต่วัยรุ่นม.วัยต้นๆเนี่ยนะครับที่จะขึ้นมัธยมแต่ว่าไป แบบเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยอายุ25 26เพราะว่าวัยรุ่นม.ปลายหรือเข้ามหาลัยจำง่ายๆนะครับ บางคนถามว่าพี่พีครับ การที่เราจะชอบคนอายุแก่มันผิดศีลธรรมไหมครับมันไม่ผิดลูก ผู้หญิงทุกคนในบรรดาสมมติพี่ยกตัวอย่างคำว่าโรงเรียนกรุงเทพเขามีอยู่ประมาณ 4,000 หรือเกือบ 5,000 คนมันก็ต้องมีสักพันนั่นแหละ ที่มันอยากได้เรามาเป็นแฟนเนาะพี่พีเปรียบเทียบอ่ะมันก็ต้องมีอีก40หรือ50คนที่อยากเป็นแฟนกับเราอยากคบกับเราคิดง่ายๆนะครับ บางคนเนี่ย ไม่เคยให้คำตอบความรักคนอื่นเนี่ย มึงต้องเลือกมัธยมเพราะว่ามัธยมเนี่ยมันใกล้กัน โอ้ยเบิดสมัยแล้วลูกโทรศัพท์ก็มี iPad ก็มีโทรก็หากันก็ได้ไม่เหมือนสมัยอันย่าของผมเลยนะครับ ต้องวิ่งไปโทรเบอร์ศัพท์088สมมติเนาะ088อะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหาอ๋ออยู่ไหนนะครับ มันไม่เหมือนกับแบบอันปัจจุบันนี้นะครับ เนี่ยคือพื้นฐานง่ายๆคิดง่ายๆนะครับ คนเราชอบมหาลัยชอบไปเลยลูกแต่อย่าไปขันจิกขันแบบขัดใจพี่เขาไอ้เขาพี่เขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถามเลยลูกพี่ครับชอบเด็กไหมครับพี่ครับสนใจเด็กคนนี้ไหมครับถามไอ้เขาไม่ไอ้เขายิ้มเนี่ยเขาสังเกตง่ายคือเขาอาจจะชอบเราแต่อาจเขาก็ต้องดูก่อนนะว่าเด็กคนเนี้ย มีความเป็นผู้นำหรือเปล่าเพราะว่าในมหาลัยมันไม่เหมือนมัธยมนะลูกมัธยมนี่มึงจะเป็นเด็กอะไรก็ได้แต่มหาลัยแล้วหนึ่งการเป็นผู้นำสองความคิดสามการเลี้ยงเขาให้ได้นะครับ คำว่าเด็กนั้นไม่ว่าเกี่ยวกับลูกว่า พวกหนูที่ทำการบ้านหรือเขาที่ทำงานมันไม่เกี่ยว แต่คำว่าเกี่ยวว่าพวกใจของพวกหนูจะรักกันไปได้หรือเปล่าแค่นี้นะครับคำว่าเด็กงี่เง่าโอ้ยมหาลัยก็เคยเป็นเด็กลูกก็เคยจบม.3 ปัจฉิมม.6 เหมือนพวกเราจังแหละนะครับเดี๋ยวเราปัจฉิมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเป็นมหาลัยนะครับอีก3 ปี 5 ปีเองคิดง่ายๆคิดกับการคิดง่ายๆนะครับ นะครับก็เหมือนพี่พีบอกนะอย่าปิดกั้นใจตัวเองมันบ่ดีนะครับ ครับผิดศีลไม่ผิดศีลครับเราไม่เป็นพวกคือเขาไม่ผิดศีลนะครับ นะครับไม่ผิดศีลแน่นอนนะพี่พี 100% นะคนอย่างพี่พีนี่นะครับ คนบางคน ต่อไปนะครับบางคนถามว่า พี่พีพีครับ สิ่งไหน บางครั้งคนเราคิดสั้นแล้วมันผิดไหมครับ โอ้ยผิดตั้งแต่แรกเลย ก็เหมือนพี่พีเคยบอกไว้แล้วว่าอย่าคิดสั้นมันบ่ดี มันเจ็บปวดมันทุกข์นะครับ มันทุกข์วิหารคิดว่าทำไม คือนะครับ ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางนะครับ หามุกอะไรไปหุ่นไปหาจีบสาวหุ่นจังเท่าเขียดไปหาจีบผู้บ่าวหุ่นนะครับ แต่การจีบบ่าวจีบสาวต้องจีบให้อยู่ในขอบเขตเด้อนะครับเรียนก็คือเรียนเล่นก็คือเล่น นะครับ ครอบครัวก็อยู่กับครอบครัวนะครับ โอเคนะครับพี่พีก็มีเพียงแค่นี้ ที่อยากพูดกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาลงคลิป อันว่างจากลงตอนนั้นนะครับแล้ววันนี้พี่พีคนดีคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับงอเรือด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มี